บังคับรักจอมเผด็จการ อี พี สิบหก อาเธอร์เดินทางไปต่างประเทศหลายวันแล้ว แต่ช้องนางแทบไม่รู้ความเป็นไปของชายหนุ่มเลย ไม่รู้ว่างานของเขาจะเสร็จเมื่อไหร่ และจะกลับมาหาเธอกับลูกวันไหน หญิงสาวถอนหายใจโดยไม่รู้ตัว จนวิโอลาที่แวะมาเล่นกับหลาน ต้องสะกิดเพื่อนรักให้หันมาสนใจตนกับลูกน้อย เป็นอะไรช้อง นั่งเหม่อนานแล้วนะรู้ตัวหรือเปล่า หืม เปล่านี่ คิดถึงคุณอาเธอร์เหรอ วิโอลาแกล้งกระเซ้า เพราะคิดว่าคงไม่มีเหตุผลอื่นแล้ว ที่จะทำให้เพื่อนรักของเธอเหม่อลอยได้ขนาดนี้ ช้องนางนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้ารับเบาๆ นิดนึง ไม่นิดแล้วมั้ง เหม่อขนาดนี้ คงคิดถึงมากเลยสิ ไม่ขนาดนั้นสักหน่อย แค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ความจริงมันขนาดนั้นเลยแหละเพราะหญิงสาวไม่ได้ยินเสียงคนเป็นสามีมาสองสามวันแล้ว วันแรกๆอาเธอร์ยังติดต่อมาบ้าง แต่คุยกันได้เพียงไม่กี่คำก็ต้องวางสาย เพราะช่วงเวลานั้นลูกชายตัวน้อยกำลังงอแง ครั้นพอเธอว่างชายหนุ่มก็ไม่ว่างซะแล้ว คิดถึงเขาก็โทรไปหาสิ เขาคงไม่ว่าง ถ้าเขาว่างก็คงโทรมาแล้ว น้ำเสียงแปลงจนผิดสังเกตทำให้วิโอลาต้องหรี่ตามองคนเป็นเพื่อนอย่างจริงจัง น้อยใจอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย เปล่าสักหน่อย กันหน้าครับ ไม่เอาครับ คายออกมาเดี๋ยวติดคอ คนปฏิเสธว่าไม่น้อยใจส่ายหน้าไปมา ก่อนจะหันไปคว้าเอาฝรั่งชิ้นหนึ่งออกจากมือลูก และใช้อีกซีกหนึ่งที่เจ้าตัวน้อยใช้ฟันน้ำนมเพิ่งขึ้น กัดจนขาดออกจากปากเล็ก เพราะเกรงว่ามันจะติดคอและทำให้ลูกน้อยเกิดอันตราย กันหน้าเอาอันนี้ไปเล่นดีกว่านะลูก เมื่อแย่งผลไม้จากมือและปากลูกได้ หญิงสาวก็รีบส่งยางกัดให้แทน ก่อนที่ร่างจ้ำม่ำจะร้องงอแงเพราะถูกขัดใจ เธอรู้อะไรไหมช้อง เธอเป็นคนชอบเก็บความรู้สึกนะ แต่เก็บไม่ค่อยเก่ง เพราะดูออกง่ายมากว่ากำลังรู้สึกอะไรอยู่ ปากเธอปฏิเสธ แต่สายตาเธอไม่เคยโกหกใครได้เลยนะ บทสนทนาวกกลับเข้ามาเรื่องเดิม ช้องนางจึงหันไปสบตากับเพื่อนรัก ก่อนที่แววตาของเธอจะเศร้าลงตามความรู้สึก อย่างที่วิโอล่าว่า เธอคงปกปิดความรู้สึกไม่เก่งอย่างที่คิด เพื่อนรักถึงได้ดูออกว่ากำลังมีเรื่องไม่สบายใจ เล่ามันออกมาบ้างเถอะช้อง สิ่งที่อยู่ในใจเธอน่ะ เธอมีปัญหาไม่เข้าใจกับคุณอาเธอร์หรอ ช้องนางถอนหายใจ หญิงสาวไม่ค่อยอยากเล่าเรื่องไม่สบายใจให้ใครฟังนัก เพราะกลัวเรื่องดังกล่าวจะนำพาความไม่สบายใจให้คนอื่นด้วย ทว่าเมื่อถูกเพื่อนรักมองอย่างจริงจัง จึงยอมเปิดเผยความรู้สึกที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนให้อีกฝ่ายรู้เป็นครั้งแรก ฉันก็ไม่รู้ว่าพักนี้ฉันเป็นอะไร เหมือนฉันอยากอยู่ใกล้ๆเขาตลอด เวลาห่างกันใจมันหวิววิว เหมือนฉันกำลังรู้สึกกลัวอะไรสักอย่างที่ฉันเองก็ไม่รู้ อาจจะกลัวความไม่แน่นอน กลัวการเปลี่ยนแปลง ฉันไม่รู้ว่าฉันจะมีสิทธิ์อยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหน ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง ฉัน เธอดูสับสนมากเลยนะช้อง เหมือนเธอกำลังขาดความมั่นใจ อืม หญิงสาวพยักหน้ายอมรับเสียงสั่นเครือ เมื่อเพื่อนรักพูดในสิ่งที่เธอกำลังรู้สึก แต่ไม่อาจบรรยายออกมาเป็นคำพูดตรงๆได้ เขาก็ดูชัดเจนนะ ทำไมเธอถึงยังมีความรู้สึกแบบนี้ล่ะ หรือว่าเขาแอบนอกลู่นอกทางแล้วเธอจับได้เหรอ ดวงตาของคนพูดลุกวาวขึ้นมาตามจินตนาการ แต่ก่อนที่อารมณ์ของคนรักเพื่อนจะคลุกรุ่น ช้องนางก็รีบส่ายหน้าปฏิเสธทันที เปล่า ไม่ใช่แบบนั้น เขาคงไม่มีใครหรอก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกัน ฉันเลยรู้สึกน้อยใจไปเอง ไม่ค่อยได้คุยกันงั้นเหรอ วิโอลารู้สึกสังหรณ์ใจอย่างบอกไม่ถูก แทบไม่มีความเป็นไปได้เลยที่คนติดลูกติดเมียอย่างอาเธอร์จะไม่ติดต่อมาหาคนทางนี้ เว้นแต่ว่าเขาจะกำลังเปลี่ยนใจ กลับไปติดใจคู่ขาเก่าที่อยู่ใกล้มือกว่า จนลืมลูกเมียที่รออยู่ที่บ้าน เขาไม่ติดต่อมาสองสามวันแล้วน่ะ สงสัยงานคงยุ่งมาก ช้องนางตอบเสียงสั่นเครือ ดูแค่หางตายังรู้ว่าหญิงสาวกำลังพยายามปลอบใจตัวเองและคิดในแง่บวก วิโอลาถอนหายใจ เพื่อนรักคงยังไม่รู้ว่าคู่ขาเก่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับงานของคนเป็นสามีเต็มๆ ยิ่งเธอได้ยินมาจากพี่ชายว่าดอเรียเป็นคนรับหน้าที่ประสานงานกับบริษัทของอาเธอร์ หญิงสาวยิ่งมั่นใจว่าพวกเขาต้องได้เจอกันอย่างแน่นอน ดีไม่ดี นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้อาเธอร์ไม่ติดต่อหาช้องนางก็เป็นได้ เมื่อคิดเช่นนั้น วีโอล่าก็เม้มริมฝีปากอย่างไม่พอใจในตัวเพื่อนของพี่ชาย ครั้นจะโพล่งบอกความจริงไป ก็เกรงว่าเพื่อนรักจะยิ่งคิดมาก เพราะขนาดอีกฝ่ายไม่รู้ ยังเป็นไปได้ถึงเพียงนี้เลย หากช้องนางรู้เรื่องนี้เข้า คงเสียใจมากอย่างแน่นอน แต่ถึงจะไม่ได้บอก ทว่าวิโอลาก็ไม่คิดที่จะนิ่งเฉย กว่าคนที่ชอบพึ่งพาแต่ตัวเองอย่างช้องนาง จะยอมฝากชีวิตให้ผู้ชายคนหนึ่งดูแลไม่ใช่เรื่องง่าย วิโอลาไม่มีทางยอมให้ชีวิตครอบครัวของเพื่อนรักต้องพัง เพียงเพราะความมักมากของเขากับแม่คู่ขาคนนั้นอย่างแน่นอน เห็นว่างานมีปัญหาหนักเลยนี่ เขาคงจะยุ่งจริงๆนั่นแหละ เธอเลิกคิดมากได้แล้วช้อง มาเล่นกับกันหน้าดีกว่า เนอะเจ้าหมูน้อยเนอะ ว่าแล้วก็เบนความสนใจของคนเป็นเพื่อน ไปหาลูกชายตัวน้อยที่กำลังคลานเล่นอยู่ใกล้ๆ หากแต่ยังไม่ทันที่ช้องนางจะได้สลัดความขมุกขมัวออกไปจากใจ พลันเสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น ทำเอาหัวใจของหญิงสาวพองโตขึ้นมาอย่างมีความหวัง แหม เก็บอาการหน่อยสิจ๊ะคุณแม่ ทำท่าดีใจซะออกนอกหน้าเชีย หมั่นไส้ วิโอลากระเซ้าเมื่อเห็นแววตาเศร้าของเพื่อนรักเปล่งประกายดีใจอย่างรวดเร็ว อาเธอร์คงจะกลับมาแล้วกระมัง ไม่เช่นนั้นคนเป็นเมียคงไม่ดีใจขนาดนี้ ฉันออกไปดูก่อนนะ จ้ะ ไปเถอะ เดี๋ยวฉันเล่นกับหลานรอ ช้องนางคลี่ยิ้มออกมา ก่อนจะลุกออกไปจากห้องนั่งเล่น ทว่ายังไม่ทันเดินพ้นประตู ซิลาลี่ก็เดินถือซองสีน้ำตาลเข้ามา ครั้นหญิงสาวพยายามมองหาใครบางคนที่อาจจะเดินตามเข้ามาแต่กลับไม่พบ มีคนส่งของมาให้คุณผู้หญิงค่ะ เมื่อกี้เป็นคนส่งของเหรอคะ ค่ะ คุณผู้หญิง แววตาของคนรอหม่นลงทันที รู้สึกผิดหวังจนอยากจะร้องไห้ ทั้งที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแท้ๆ แต่ก่อนที่น้ำตาจะเอ่อล้นออกมาด้วยความน้อยใจ ช้องนางก็รีบห้ามมันเอาไว้ แล้วหันไปสนใจซองที่แม่บ้านวัยกลางคนนำมาให้แทน ใครส่งมานะ หญิงสาวพึมพำอย่างสงสัย เพราะไม่มีชื่อที่อยู่คนส่ง แต่ระบุชื่อคนรับอย่างชัดเจน ทว่าครั้นลองเปิดดู กลับพบบางสิ่งบางอย่างที่ทำเอาหัวใจของหญิงสาวแทบแตกสลาย พลันความร้อนเผาก็แล่นพล่านทั่วดวงตา ก่อนที่น้ำใสๆจะเอ่อล้นออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว คุณผู้หญิง ซิลาลี่อุทานอย่างตกใจเมื่อเห็นอาการของนายสาว และตกใจมากยิ่งขึ้น เมื่อซองสีน้ำตาลพร้อมรูปสองสามแผ่นร่วงจากมือเรียวสวยตกลงสู่พื้น มันคือภาพของอาเธอร์ที่กำลังยืนจูบกับอดีตคู่ขาคนโปรดที่หายหน้าไปแรมปี ใบหน้าของทั้งคู่ชัดเจน ไม่อาจหาคำแก้ตัวใดๆได้เลย และก่อนที่ช้องนางจะไม่มีแรงยืน ซิลาลี่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆก็รีบพุ่งตัวเข้าไปพยุงนายสาวเอาไว้ทันที เกิดอะไรขึ้นกันช้อง คุณป้าแม่บ้าน วิโอลารีบเดินเร็วๆเข้าไปดูหลังเห็นอาการของเพื่อนรัก ทว่าเมื่อก้มลงไปหยิบภาพที่หล่นบนพื้นขึ้นมาดูใกล้ๆ ก็ทำเอาหญิงสาวถึงกับโกรธจนตัวสั่น เลว เธออุตส่าห์ไม่บอกช้องนาง และหวังจะเป็นคนไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ให้อย่างเงียบๆ แต่กลับมีภาพบาดตาส่งมาหาเพื่อนของเธอถึงบ้าน ทั้งที่อยู่เฉยๆแท้ๆ ทำเกินไปแล้ว วิโอลา ฉันไม่ไหว ช้องนางปล่อยโฮและโผเข้ากอดเพื่อนรักอย่างหาที่พึ่ง วิโอลากัดฟันกรอด พลางกอดคนร้องไห้อย่างปลอบโยน ใจเย็นๆนะช้อง ไปนั่งกันก่อนเถอะ เธอเหมือนจะยืนไม่ไหวแล้ว อืม หญิงสาวพยักหน้ารับเบาๆ ก่อนที่วิโอลาและซิลาลี่จะช่วยกันพยุงหญิงสาวไปนั่งที่โซฟา ขณะนั้นเด็กน้อยก็ส่งเสียงเรียกผู้เป็นแม่ ทันทีที่ได้ยินเสียงลูกชาย ช้องนางก็ยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิม แต่กระนั้นก็ยังแข็งใจเดินเข้าไปอุ้มลูกน้อยเข้าสู่อ้อมกอด และกอดร่างป้อมเอาไว้แน่น ทั้งวิโอลาและซิลาลี่ต่างมองภาพนั้นด้วยความสงสาร ภาพที่ถูกส่งมาคงเป็นฝีมือของดอเรียอย่างแน่นอน แต่วิโอลาไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดอาเธอร์ถึงยอมให้อีกฝ่ายทำเรื่องแบบนี้กับคนเป็นเมียได้ ช้องนางกลั้นก้อนสะอื้นและกอดลูกน้อยราวกับเป็นที่ยึดเหนี่ยวเพียงอย่างเดียวที่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดได้ แต่สงสัยว่าเธอคงกอดลูกแน่นเกินไป เด็กน้อยจึงพยายามดิ้นออกจากอ้อมกอดและพยายามจะลงไปคลานที่พื้น หญิงสาวจึงยอมปล่อยลูกลงไปข้างล่าง ช้อง เธอจะเอายังไงกับเรื่องนี้ วิโอลาตัดสินใจเอ่ยถาม เมื่อเห็นอาการช็อกของช้องนางค่อยๆดีขึ้น ร่างบางเช็ดน้ำตาป้อย ก่อนจะส่ายหน้าไปมาอย่างจนหนทาง ฉันมีสิทธิ์ทำอะไรด้วยหรอวิโอลา พูดอะไรแบบนั้น ถ้าเธอไม่มีสิทธิ์แล้วใครจะมี เธอเป็นเมียเขานะช้อง ช้องนางรู้สึกเจ็บปวดกับคำว่าเมียเหลือเกิน เพราะเธอรู้ดีว่าเบื้องหลังของคำคำนี้ มันต้องแลกมาด้วยอะไร หญิงสาวหลับตาและปล่อยน้ำตาไหลลงอาบแก้มด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะกลั้นใจเล่าเรื่องราวที่เก็บเงียบมาโดยตลอดอย่างอัดอั้น ฉันไม่ใช่เมียเขาวิโอลา ฉันเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่บังเอิญท้อง เลยต้องมาอยู่ที่นี่เพื่อดูแลลูกให้เขา เธอกำลังพูดเรื่องอะไรช้อง ฉันงงไปหมดแล้ว อย่าว่าแต่วิโอลาเลยที่งง ซิลลาลี่ที่นั่งใกล้ๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่านายสาวกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ เพราะฉันท้อง คุณอาเธอร์เลยยอมให้ฉันเข้ามาอยู่ที่นี่เพราะต้องการลูก ฉันกับเขามีสัญญากันบางอย่าง สัญญาอะไร วิโอลาเอ่ยถามทันควัน พลางสบสายตาเพื่อนรักอย่างเคร่งเครียดจริงจัง ริมฝีปากเล็กของช้องนางสั่นระริก หญิงสาวเม้มแน่นเหมือนพยายามควบคุมมัน ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ สัญญาว่าหากลูกอายุครบหนึ่งปี ฉันต้องไปจากชีวิตเขาและลูก โดยมีเงินหนึ่งร้อยล้านเป็นสิ่งแลกเปลี่ยน เธอเต็มใจยอมรับเงื่อนไขบ้าๆนี้เหรอ วิโอลาไม่เชื่อโดยเด็ดขาด ช้องนางไม่ใช่คนเห็นแก่เงิน ไม่มีทางที่เพื่อนรักของเธอจะยอมห่างจากลูกเพื่อเงินร้อยล้าน ต่อให้อาเธอร์ยกทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีให้ช้องนาง วิโอลาก็เชื่ออย่างสนิทใจว่าเพื่อนเธอไม่เอาอย่างแน่นอน ฉันไม่รับ ฉันไม่เคยเต็มใจรับเงื่อนไขนี้ตั้งแต่แรก ฉันแค่ไม่มีทางเลือก ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะเลือดเย็นกับเธอได้ขนาดนี้ วีโอลาโกรธจนน้ำตาคลอ สงสารเพื่อนรักจับใจ ไม่คิดเลยว่าตลอดเวลาที่เธอเห็นเพื่อนรักอยู่ดีมีความสุข จะมีเบื้องหลังที่น่าเวทนาขนาดนี้ ป้าไม่เคยรู้เลย ว่าคุณอาเธอร์จะทำกับคุณผู้หญิงขนาดนี้ โธ่คุณผู้หญิง ซิลาลี่กลั้นน้ำตาไม่อยู่ เมื่อรับรู้เรื่องราวของผู้เป็นนาย ก่อนจะขยับเข้าไปกอดปลอบ คนที่เธอรู้สึกถูกชะตา และรักตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเหยียบคฤหาสน์ ช้องนางกอดตอบอย่างรู้สึกอบอุ่น แต่ครู่หนึ่งก็ผละออกมาและแข็งใจเล่าต่อ เพราะฉันไม่ยอมรับเงินนั่น ฉันเลยขอแลกเปลี่ยนบางอย่างกับเขา อะไร ช้องนางมองหน้าคนถามอย่างขมขื่น ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างไม่ปิดบัง เมื่อวีโอล่ารู้ว่าเพื่อนรักลงทุนยอมขึ้นเตียงกับผู้ชายเลือดเย็นคนนั้น เพื่อแลกกับการได้อยู่กับลูก หญิงสาวก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป จึงประกาศก้าวขึ้น เลว เห็นแก่ตัว เขาจะต้องได้รับบทเรียนที่ทำกับเธอแบบนี้ หลังใช้เวลารวบรวมหลักฐานทั้งหมดอยู่สองวันเต็ม จนไม่มีแม้กระทั่งเวลาได้โทรศัพท์ไปฟังเสียงหวานๆของคนเป็นเมีย และเสียงอ้อแอ้ของเจ้าลูกหมูตัวแสบ อาเธอร์ก็ได้หลักฐานแน่นหนาพอที่จะทิ้งระเบิดลูกใหญ่ใส่อดีตคู่ขากลางห้องประชุม คนของคุณเป็นต้นเหตุที่ทำให้งานของผมล่าช้า คนที่ควรรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ใช่บริษัทของผมอย่างแน่นอน เชิญคุณดูหลักฐานได้ตามสบาย พูดจบอาเธอร์ก็เปิดโอกาสให้ราฟาเอลได้ดูหลักฐานที่คนของเขาเตรียมมา สายตาคู่คมจ้องมองไปยังอดีตคู่ขาไม่วางตา เธอมีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็พยายามปกปิดความหวั่นกลัว ครั้นเมื่อราฟาเอลได้ทราบรายละเอียด ทั้งอีเมลที่ทางบริษัทส่งไปขอความร่วมมือ ทั้งบันทึกเสียงทางโทรศัพท์ และเอกสารอีกหลายอย่างที่บ่งชี้ว่าถูกปฏิเสธให้ความร่วมมือ ทำให้ชายวัยกลางคนมีสีหน้าตกใจต่อหลักฐาน ก่อนจะหันไปมองเลขาคนสวยที่นั่งข้างตนด้วยสายตากลุ่นโกรธ เรื่องระหว่างสองคนนั้น อาเธอร์ไม่สนใจรายละเอียด ราฟาเอลจะไปจัดการกับดอเรียอย่างไรก็เรื่องของมัน แต่สิ่งที่อาเธอร์ต้องการมีเพียงอย่างเดียว คือข้อยุติในเรื่องที่คาราคาซังอยู่ตอนนี้ ผมมีทางเลือกให้คุณสองทาง มิสเตอร์ราฟาเอล จะยอมให้บริษัทของผมฟ้องเรียกร้องค่าเสียเวลา หรือจะทำข้อตกลงใหม่โดยเพิ่มระยะเวลาในการทำงาน และจ่ายค่าเสียเวลาทั้งหมดเพื่อชดเชยให้บริษัทของผม อาเธอร์ขึ้นชื่อเรื่องความเขี้ยวชายหนุ่มไม่เคยเสียผลประโยชน์ให้ใครหน้าไหนง่ายๆและแน่นอนว่าทางเลือกทั้งสองทางเขาคือคนได้เปรียบ ราฟาเอลกัดกรามกรอดเมื่อถูกคนอายุน้อยกว่าบทขยี้จนไร้หนทางเลือก หากยอมให้ถูกฟ้องร้องแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ต้องเสียเงินแต่บริษัทจะเสียชื่อเสียงไปด้วยและหากเลือกทางที่สองเขาก็เสียเปรียบอาเธอร์อยู่วันยังค่ำ ชายวัยกลางคนตวัดสายตามองคนโปรดของตนอย่างโกรธจัดโกรธจนแทบหักคอเธอให้ได้ที่ทำให้เสือเฒ่าต้องมาเสียเหลี่ยมให้คนอายุน้อยกว่ากลางห้องประชุม แต่ธุรกิจก็คือธุรกิจทุกอย่างดำเนินไปโดยมีผลประโยชน์เป็นตัวชี้นำ ดังนั้นราฟาเอลจึงจำต้องเลือกหนทางที่สองเพื่อรักษาชื่อเสียงของบริษัท ผมต้องขอโทษคุณด้วยคุณอาเธอร์มันเป็นความผิดพลาดของทางเราจริงๆข้อนี้ผมคงต้องยอมรับตามหลักฐาน เอาเป็นว่า คุณให้ทนายฝั่งของคุณร่างสัญญาใหม่ได้เลยผมยินดีชดใช้ให้ทั้งหมด นับว่าคุณยังฉลาดที่เลือกทางถูก คำพูดดูแคลนอยู่ในทีของอาเธอร์ทำเอาราฟาเอลกัดฟันแน่นแต่ต้องพยายามระงับอารมณ์สุดกำลัง แต่ผมไม่ต้องการให้เลขาของคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับงานของผมอีกต่อไป ไม่ว่าจะด้วยทางใดก็ตาม หากพบว่าเธอเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแม้แต่เล็กน้อยผมสามารถยกเลิกสัญญาและฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากคุณได้ทันทีดอเรียเม้มริมฝีปากแน่นอย่างแค้นเคืองระคนเจ็บปวดอาเธอร์กันเธอออกจากชีวิตอย่างไม่ไว้หน้าและเลือดเย็นที่สุดปิดช่องทางติดต่อกับเธอทั้งหมด และในเวลานี้ดอเรียก็ไม่อาจพูดอะไรได้เพราะเธอกำลังตกที่นั่งลำบากแต่หญิงสาวไม่มีทางยอมง่ายๆหรอก บอกแล้วไงว่าหากเธอพังเขาก็ต้องพังเช่นเดียวกัน ป่านนี้รูปที่เธอนำออกมาจากกล้องวงจรปิดในห้องประชุมคงไปถึงมือศัตรูหัวใจเรียบร้อยแล้ว คุณก็เตรียมรอรับหายนะได้เลยเหมือนกันอาเธอร์ หญิงสาวคิดอย่างแค้นเคือง ผมรับปากว่าจะไม่ให้ดอเรียเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในงานนี้อีก เมื่อได้รับคำตอบที่น่าพึงพอใจอาเธอร์ก็ลุกออกจากห้องประชุมทันที เขาคิดถึงเมียรักและเจ้าลูกหมูตัวแสบแทบขาดใจแล้ว ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้สัมผัสกันในระยะหลังไม่รู้ว่าป่านนี้คนตัวเล็กจะน้อยใจไปถึงไหนแล้วเพราะก่อนที่เขาจะเดินทางมาเธอทั้งออดอ้อนและแสนงอนจนผิดปกติ แต่ไม่ว่าช้องนางจะเป็นอย่างไรหากอาเธอร์ก็เอ็นดูเธอในทุกๆอย่างที่แสดงออกมาอยู่ดี โอ๊ย ราฟาเอล ฟังฉันก่อนค่ะฟังฉันก่อนนะคะคุณกำลังเข้าใจฉันผิดนะดอเรียพยายามอ้อนวอนขอด้วยเสียงสั่นเครือเมื่อถูกคู่ควงรุ่นพ่อใช้หลังมือตบหน้าอย่างแรงจนได้กลิ่นคาวเลือดคลุ้งในโพรงปากอีกฝ่ายกดร่างเธอกับเตียงมองหญิงสาวด้วยแววตาวาวโรจน์บ่งบอกว่าโกรธมากจนแทบหักคอเธอได้เลยทีเดียว ฉันเข้าใจผิดอะไรดอเรีย ฉันไว้ใจให้เธอทำงาน แต่เธอกลับไม่ให้ความร่วมมือกับบริษัทวางระบบจนเกือบถูกเขาฟ้อง ถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมา บริษัทของฉันจะได้รับความเสียหายแค่ไหน ราฟาเอลเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันรายใหญ่ในดูไบ เขามีความสัมพันธ์กับดอเรียมาพักใหญ่แล้ว และชายวัยกลางคนก็ไว้วางใจในตัวหญิงสาวจนยอมให้เธอขึ้นมาเป็นเลขาส่วนตัวอีกคนหนึ่ง อีกทั้งยังยอมให้หญิงสาวเข้ามารับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัททันทีที่เธออ้อนขอ แต่ไม่คิดเลยว่าดอเรียจะสร้างปัญหาจนงานเสร็จไม่ทันกำหนด เขาผู้เป็นเจ้าของบริษัท รับข้อมูลมาจากเลขาซึ่งก็คือเธอ เมื่อดอเรียบอกว่าบริษัทวางระบบทำงานล่าช้า เขาก็ต้องเชื่อตามนั้น เธอคอยรายงานให้รู้อยู่เรื่อยๆ จนราฟาเอลคิดจะฟ้องร้องไบตันกรุ๊ป เพราะคิดว่าฝ่ายนั้นเป็นคนผิดสัญญา จนกระทั่งได้รู้ความจริงในที่ประชุมครั้งสุดท้ายวันนี้ ว่าที่จริงแล้วคนที่ผิดสัญญาและเล่นตุกติกกลับเป็นฝ่ายของเขาซะมากกว่า บอกฉันมาว่าเธอทำเรื่องบ้าแบบนี้เพื่ออะไร ฉันขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะราฟาเอล มือสวยค่อยๆเลื่อนไปจับมือเหี่ยวย่นเพื่อทำให้เขาใจเย็น ซึ่งก็เหมือนมันจะได้ผล เพราะฝ่ายนั้นเอ็นดูและเชื่อใจเธอเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อได้รับการออดอ้อน เฉกเช่นเดียวกับที่ดอเรียทำมาตลอดก็เริ่มใจอ่อน เธอทำแบบนั้นเพื่ออะไร เสียงเข้มเอ่ยถามอย่างจริงจัง ก่อนที่ดอเรียจะค่อยๆยันกายลุกขึ้น แล้วค่อยๆขยับเข้าไปกอดร่างท้วม ที่ตนสะอิดสะเอียนเหลือจะทนอย่างออดอ้อน กลิ่นกายของชายวัยคราวพ่อไม่ได้หอมกลุ่นมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างอาเธอร์ แต่เพราะเชื่อว่าเงินและอำนาจของเขาสามารถช่วยให้เธอจัดการกับอดีตคู่ควงได้ จึงยอมให้อีกฝ่ายเสพสุขกับเรือนกายเรื่อยมา อย่างที่ฉันเคยเล่าให้คุณฟัง ตอนที่เรารู้จักกันใหม่ๆ ครอบครัวของฉันล้มละลาย เพราะถูกหุ้นส่วนถอนหุ้นออกไปกระทันหัน และหุ้นส่วนคนนั้นก็คือเขา เธอหมายถึงคุณอาเธอร์งั้นเหรอ ใช่ค่ะ เขานั่นแหละ พอฉันรู้ว่าบริษัทของเขาได้รับงานนี้ ฉันเลยแค้นใจ เขาทำให้ครอบครัวของฉันต้องล้มละลาย ฉันผิดเหรือคะ ที่อยากแก้แค้นคืนบ้าง แต่เธอก็น่าจะบอกฉันก่อน ทำอะไรไม่ปรึกษาฉันแบบนี้ เห็นหรือเปล่าว่าเกือบทำฉันพังไปด้วย ขอโทษค่ะราฟาเอล ฉันจะไม่ทำอะไรโดยไม่บอกคุณอีกแล้ว ขอเพียงแค่คุณอภัยให้ฉันได้ไหมคะ หญิงสาวช้อนสายตาขึ้นมองเจ้าของร่างท้วมด้วยสายตาออดอ้อน มือเหี่ยวย่นจึงลูบมุมปากสวยอย่างอ่อนโยน ก่อนที่ราฟาเอลจะก้มลงไปจูบ มันเป็นรสจูบที่ดอเรียแทบอยากจะอ้วก แต่หญิงสาวก็พยายามฝืนใจทำ ราวกับว่าเธอมีความสุขกับรสจูบนี้ ทั้งที่ในสมองกำลังคิดถึงรสสัมผัสที่ตนโหยหา ร่างท้วมกดเธอลงบนเตียงอีกครั้งก่อนที่รสจูบจะทวีความเร่าร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว ราฟาเอลตะโบมจูบอย่างเอาแต่ใจทั้งกักขะและน่าขยะแขยงในความรู้สึกของดอเรียแต่กระนั้นหญิงสาวก็ยังให้ความร่วมมือทุกอย่าง โลมเล้าจนตะแก่ตัณหากลับพึงพอใจและต้องการเธอเจียนคลั่ง ก่อนจะหยุดทุกอย่างลงเพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ราฟาเอล อืม เดี๋ยวสิคะ ฉันทนไม่ไหวแล้วคนสวย เธอถูกใจฉันที่สุดดอเรีย เดี๋ยวค่ะ มือสวยรีบยกขึ้นปิดปากเพื่อห้ามไม่ให้เขาก้มลงมาจูบอีกราฟาเอลมีสีหน้าขัดใจแต่ก็ยอมใจเย็นรอฟังว่าเธอกำลังจะเรียกร้องอะไรดอเรียมักจะเรียกร้องอะไรก็ตามบนเตียงเสมอและมันก็ได้ผลซะทุกครั้งเพราะความหน้ามืดตามัวในตัณหาของราฟาเอล ขอมาเร็วๆฉันจะทนไม่ไหวแล้ว เร็ว เสียงกระหายของคนพูดทำเอาดอเรียแทบอยากวิ่งหนี แต่มือของเธอกลับปลุกเร้าในส่วนที่คิดว่าจะทำให้เขาทรมานที่สุดจนราฟาเอลกัดฟันและคลางออกมาเบาๆฉันยังไม่ทันได้แก้แค้นเขาเลยค่ะราฟาเอล คุณจะช่วยฉันจัดการเขาได้ไหมคะ เรื่องนี้มันยากเกินไปดอเรียดอเรีย ฉันจะช่วยเธอ คุณรับปากแล้วนะคะ ฉัน ฉันรับปาก งั้นฉันจะให้รางวัลคุณค่ะที่รัก รูปเพียงไม่กี่แผ่นมันยังไม่สาแก่ใจดอเรียเลยหญิงสาวต้องการทำให้ชายหนุ่มได้รับผลแห่งการกระทำมากกว่านี้ มากจนเขาสำนึกต่อสิ่งที่เขาทำกับเธอ ราฟาเอลมีเงินและอำนาจอาจจะไม่เท่าอาเธอร์ แต่หากเขาลอบเล่นงานฝ่ายนั้นก็คงไม่เหนือบ่ากว่าแรงนักและชายวัยกลางคนก็เป็นคนรักษาคำพูดหากลั่นวาจาอะไรเขาก็ทำแบบนั้นเสมอ แม้ว่าในยามโกรธคนที่กำลังอยู่บนเรือนกายของเธอจะอารมณ์รุนแรงจนน่ากลัวแต่มันก็คุ้มที่จะเสี่ยงดอเรียไม่สนว่าเธอต้องแลกด้วยอะไรบ้าง นาทีนี้ เธอขอเพียงความสาแก่ใจก็พอแล้ว